โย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  เฮ้ยโยสวัสดีทุกคนเป็นยังไงกันบ้างสำหรับปีนี้วันนี้ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่าเราอยากจะมาฉลองนะครับสำหรับการขึ้นปีใหม่และแน่นอนกูเชื่อว่าหลายช่องมันต้องทำคลิปนี้ผมจะพูดคำหยาบและแน่นอนผมไม่กลัวเหี้ยอะไรทั้งนั้นนะกูเปิดแล้ว เฮ้ยฉลองปีใหม่จะต้องอันนี้ใช่ไหมต้องจุดพลุต้องอะไรใช่ไหมแต่นี่ไม่มีพลุ แม่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่กูเนี่ยรู้สึกว่ากูรันทดมากกับชีวิตแล้วกูก็เจอเรื่องราวร้ายๆเรื่องเหี้ยๆเยอะมากๆเลยปีนี้แต่ก็ช่างมันเถอะมันขึ้นปีถัดไปแล้วเราจะต้องลืมเรื่องราวพวกนั้นแล้วเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่ใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่โตขึ้นเรื่อยๆในแต่ละปีโอเคเฮ้ยกูมาอวยพรพวกมึงถ้าเป็นไปได้อวยพรกลับให้กูด้วยโอเคเปล่าไอ้เหี้ยกูไม่รู้มึงดูกับใครมึงอาจจะโดดเดี่ยวที่ดูคลิปนี้อยู่คนเดียวก็ได้หรือมึงอาจจะอยู่กับเพื่อนของมึงที่กำลังนั่งต้มหรือนั่งดูดเนื้อกันอยู่เรื่องของมึงเอาละปีนี้เจ็บช้ำมากนะครับโดยเฉพาะผมนะภายนอกนะครับผมดูเป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับแต่ภายในใจนี่
ไอสัตว์กูเละเทะไปหมดทุกอย่างแล้วในชีวิตเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ว่าเรื่องราวมันจะแย่สักแค่ไหนนะครับปีนี้ผมก็เจอเรื่องแย่มามากเหมือนกันนะครับแย่สุดๆเลยนะครับแล้วก็เจอแบบว่ากระทบกระเทือนจิตใจถึงขนาดที่ว่าอยากจะ จบตัวเองเลยทีเดียวแต่ก็คนเรามันต้องโตครับมันต้องสู้นะเราต้องผ่านไปให้ได้ผมก็เลยใจแข็งแล้วก็สู้มาตลอดนะครับก็มาจนทุกวันนี้นะก็อยากจะบอกทุกคนว่านะครับปีนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรเรื่องราวร้ายๆเรื่องราวแย่ๆครับผมก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณมาถึงตรงนี้ได้คุณแม่งสุดมากคุณแม่งเก่งแล้วนะครับถ้าคุณผ่านมันไปได้มันจะเป็นเกราะแล้วก็เป็นภูมิคุ้มกันให้กับตัวคุณเองนะทุกปัญหามีทางแก้หมดเพียงแต่จะต้องใจเย็นๆคิดให้รอบคอบแล้วก็พยายามแก้ไขมีช่วงเวลาที่สับสนมีช่วงเวลาที่เศร้าเครียดกันหมดทุกคนเลยครับแต่เพียงแค่ว่าจะต้องออกให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็พยายามหาทางออกให้ไวเหมือนกันพูดถึงเรื่องเศร้ามาเยอะแล้วนะครับขออวยพรให้กับทุกคนนั้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็กินข้าวอิ่มนอนหลับพักผ่อนขี้แตกขี้แตนอย่างเมามันนะครับแล้วก็คนรักคนหลงอยู่กับแฟนก็ขอให้รักกันอยู่กับครอบครัวก็ขอให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับถ้าหนาวก็แค่ก่อไฟนะขอให้ทุกคนร่ำๆรวยๆนะครับมีเงินไหลมาเทมานะครับไหลแบบว่าเป็นน้ำตกเลยไหลใส่มึงทับมึงตายห่าไปเลยนะครับขอให้มีเงินกันเยอะๆรวยนะครับขอให้มั่งมีโชคลาภเข้าหามึงนะครับแต่ถ้าหาลาภไม่ได้ให้ไปที่ตลาดนะครับหรือไม่ก็ทำกินเองนะครับแซ่บหลายสำหรับผมเนี่ยแต่ละปีนี่มันผ่านไปไวมากๆได้เห็นอะไรหลายๆอย่างนะจากปีที่ผ่านๆมาทุกปัญหามีทางออกทุกปัญหามีทางแก้เราแค่ต้องคิดให้มากๆแล้วก็ลุยแล้วก็เต็มที่กับมันพยายามหาทางออกสวัสดีปีใหม่กับทุกคนครับขอให้ทุกคนมั่งมีร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงคนรักคนหลงครอบครัวอบอุ่นไม่อบอุ่นก่อไฟนะครับมีโชคมีลาภอยากได้ลาภไปซื้อที่ตลาดนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีผมมาเพียงแค่นี้แหละก็ไม่มีอะไรมากมาแค่อวยพรให้กับทุกคนนะครับโอเคอย่าลืมเติมนะครับ มันจะต้องจัดให้สุดต้องเติมล้มกันเลยทีเดียวเอาให้แบบว่ายืนไม่ไหวกันเลยทีเดียวขาแข้งนี้อ่อนไปหมดแล้วก็ล้มลงไปฟาดกับพื้นนะครับเติมให้สุดเว้ยเติมให้สุดต้องเอาให้สุดไว้เจอกันใหม่ครับพี่น้อง ใครเป็นน้องมึงไอ้สัส